น้องลองแต่ใจสู้ครับ XCMG XE215C ครับ รถขุดขนาด 22 ตันมาลุยงานเหมืองครับ วันนี้นะครับ ตักหินขึ้น dump truck XCMG ตัว 60 ตันเลย นะฮะ เป็นไงน้องลองแต่ใจสู้นะครับตัว 215 ของ XCMG by China Machine ครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนยอดเขานะฮะ ยอดเขาของโรงปูนนะครับ นะนี่ เป็นต้นทางต้นน้ำของทุกๆธุรกิจก่อสร้างเลยนะฮะ เพราะว่าทุกๆธุรกิจก่อสร้างต้องใช้ปูนซีเมนต์ครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ โรงงานปูนซีเมนต์ครับ นะฮะมาอยู่ตรงที่เจาะระเบิดกันเลยนะฮะ แล้วก็ขุดหินนะฮะขุดขนหิน นะฮะทั้งหลายแหล่เนี่ยไปเข้าปากโม่นะครับ วันนี้มาเห็นเจ้าตัว215นะฮะ ทำงานนะฮะ เยี่ยงรุ่นพี่เลยนะฮะ ตัว200ทำงานเยี่ยงตัว400ว่าอย่างนั้นนะฮะ นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ลุยงานหนัก สู้งานจริงอยู่แล้วนะฮะกับ XCMG นะฮะบรรยากาศภาพงานเหมืองก็จะสวยๆอย่างนี้นะฮะ แวดล้อมไปด้วยก้อนหินล้วนๆนะฮะหาต้นไม้ได้น้อยนะครับ นะครับแล้วที่สำคัญนะฮะ รถขุด215คันนี้ครับเป็นคันแรกที่ แอดมินเองเป็นคนขายครับนะฮะหมายถึงว่าในชีวิตการขายเครื่องจักรนะฮะคันนี้เป็นคันแรกของแอดมินเองครับที่ได้ขายออกไปจากน้ำมือของตัวเองฮะเมื่อประมาณปีเศษที่แล้วครับนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นนะฮะในวงการนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจนะฮะ รู้สึก ตื่นเต้นดีใจทุกครั้งที่ได้เจอเขาคันนี้ฮะ XCMG XE215C คันแรก ในชีวิตครับผม